โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาใช้ ฮัลค์บัสเตอร์ ครับผม ในการ ผ่านภารกิจครับ ซึ่งมาดูกันว่า ฮัลค์บัสเตอร์ นะฮะ จะมีความสามารถในการเล่นน่าสนใจหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูเมืองนอกไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ฮัลค์บัสเตอร์ เนี่ย ข้ามไปเลยครับ เราต้องไปตีใครเนี่ย ต้องขึ้นเล่นบนเนาะ ไป วิ่งไหมฮะ เจอกับทอก่อนเลยครับ อ่า มาฮะ ฮัลค์บัสเตอร์ สู้ทอ ฮัลค์บัสเตอร์ นี่ท่าที่น่าใช้คือท่าชาร์จ ชาร์จต่อยนะครับ คือดูแล้วมันพลังดีมาก เนี่ยชอบมากเลย ชาร์จแล้วต่อยครับ อื้อหือ เปิดขอขอชาร์จต่อย อื้อหือ โชว์ริวเคนไม่โดนนะ อันติพุ่งใส่ก็ได้ครับผม มาทอนอนไปกับพื้นครับ ยังไงก็ชอบว่าตัวนี้มันดูเกาะสวยดีจริงฮะ เอาจริงเกม Marvel Contest of Champions ที่เกาะของ Iron Man นี่ดูสวยทุกตัวนะ แต่มันจะดูแบบเทอะทะนิดนึงเป็นเหมือนเกาะหนาๆหน่อย ยิ่งเป็นฮัลค์บัสเตอร์นี่ยิ่งหนาชัดเจนฮะ เราไปเส้นนี้ เจอกับใครหน้าคนนี้ นึกชื่อก่อน ชื่ออะไรอะ Black Bolt อ่ะ Black Bolt นี่มาในซีรีส์ Inhuman นะครับ เป็นซีรีส์ทางทีวี เป็นหนังยังไม่มี เป็นหนังเป็น Black Panther นี่ชื่อ Black Bolt ครับ คนละตัว กาดด้วยก่อน ต่อยไปเลยฮะ ถ้ามันมันไม่ทำอะไรเราอย่างนี้เนี่ย ทุบ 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 กาดแล้วต่อยกลับ กาดแล้วต่อยกลับ ทุบ กาด ไม่ต้องแล้ว อื้อหือ โดนสองที อันตีใส่แล้วครับ พุ่งสวนไป เรียบร้อยผม บ้านแตก แม่ ถึงใครจะบอกว่า ฮัลค์บัสเตอร์ไม่เก่ง ผมชอบเกาะมันจริงๆอ่ะ ใครไปดูแบบตู้เย็นเดินได้ขนาดนี้จริงป่ะ ในมาเวลมีตัวที่เป็น ถึกขนาดนี้ไหม เรื่องเกาะไม่มีนะ แต่ว่าเขามีเรื่องเล่ากันอยู่ว่าไอรอนแมนเนี่ยครับ ไม่ว่าทำเกาะสู้กับตัวไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายตายหมดฮะ สู้ไม่ได้ ยังดีนะในหนังนี่ยังชนะฮัก ทำให้ฮักหลับได้ มาครับ เจอใครเอ่ย กัปตันมาเวล เอาจริงนี่เป็นสายเทคอีกตัวนึงที่เรียกว่าไม่เด่นนะ ฮัลค์บัสเตอร์ แต่มันดูมันกล้ามเนื้ออย่างนี้มันมันเทคได้ยังไง กำกำต่อยเข้าไปเลยฮะ ทุบเข้าไป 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 นี่สายหลบใช่ไหมเนี่ย ถอยตลอดอย่างนี้ โดน โดน สิบห้าฮิตครับ รวดเดียวจบ มา เป็นไง เกาะมันสวยอ่ะ อดเล่นไม่ได้ เดี๋ยวจบคลิปนี้ขอคลิปหน้าเป็นวูล์ฟเวอรีนบ้างครับ ค่อยๆทำไปนะเพราะว่า ไม่มีเงินเปิดตัวครับใครจะช่วยป๋า donate ก็เชิญเลยนะฮะ ช่วงนี้หมดแล้วครับเล่นหลายเกมเกิน สุดท้ายครับเจอเดรกครับผม ที่อยู่ใน Guardians of the Galaxy อ่ะใครเคยดูบ้าง นี่ฮะ Drax ฮีโร่โอกาสสู้ครับผม เราจะเสียเปรียบด้านความสามารถนะครับด่านนี้ น่าจะสู้ได้มันหน่อย การ์ดก่อน ต่อยไปก่อนนะครับ ทุบ ทุบทุบ ทุบทุบทุบ ต่อยขึ้นทุบทุบ ulti อีกทีนึงอีกทีนึง ว่าจะ perfect ซะหน่อยไม่ได้เลย เรียบร้อยผมนี่ครับเกมของ ฮัลค์บัสเตอร์ นะครับ เกมนี้มันเล่นง่ายเดี๋ยวแตะแตะแล้วก็สไลด์แต่ต้องกะจังหวะศัตรูดีๆนะฮะ ใครชอบพี่รุ่นไหนก็ปั้นได้หมดแหละครับแต่ถ้าเกิดถามว่าคนปั้นตัวไหนเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีนี่มาโชว์ gameplay เฉยสำหรับคลิปของ ฮัลค์บัสเตอร์ ก็คงจบเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับผม อ๋อถูกใจอย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ